ชุมชนแม่สุก อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ได้มีการเพิ่มมูลค่าเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อลดการเผาจนสร้างรายได้เพิ่มให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ได้ถึง สามสิบเจ็ด เท่าค่ะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
วงหรีดฟางข้าวประดับตกแต่งด้วยดอกไม้หลากหลายสีสันจากเปลือกข้าวโพดที่ผ่านการย้อมสีจนกลายเป็นพวงหรีดจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ไอเดียดีๆที่ได้รับการพัฒนาจากนักจัดการงานพัฒนาเชิงพื้นที่หรือ เอ ดี เอ็ม อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางที่เติบโตมาจาก Young Smart Farmer ถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ชาวบ้านบ้านทุ่งคาใต้หมู่ที่สิบ ตำบลแม่สุกหวังลดการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอย่างฟางข้าวและเปลือกข้าวโพดที่มีจำนวนกว่า ห้าพันเก้าร้อย ตัน ซึ่งหากเผาก็จะเกิดมลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่หากนำมาประดิษฐ์เป็นพวงหรีดส่งขายจะช่วยเพิ่มมูลค่าของเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หก เดือนที่ดำเนินการส่งขายผู้ประกอบการในอำเภอแล้ว ห้า เจ้า สร้างรายได้เสริมสู่ชุมชนเดือนละ ห้าพัน บาท ล่าสุดมีออเดอร์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกนับ หนึ่งร้อย ชิ้น เพื่อนำไปเป็นสินค้าต้นแบบแก่พื้นที่อื่น
ตอนแรกก็ทำเป็นวงฟางก่อนครับผม อ่าเป็นวงฟางวงเขาเรียกว่าวงฟางหลีดนะครับผมตรงนี้ อ่าเอาไว้อ่าก็คือ ส่งร้านกับพวงหลีดอ่าที่ ที่อยู่ในอำเภอก่อนนะครับผมและจากนั้นล่ะเราก็มาต่อยอดกันนะครับผมก็คือเราจะมาทำเป็นพวงหลีดนะครับเนาะที่ที่เกิดจากเศษวัสดุจากธรรมชาติเนี่ยครับผมอ่าเพื่อให้ อ่าแปลงเพิ่มมูลค่า ร้านร้านค้านะครับเนาะก็ให้ <coughs> ให้อ่า feedback กลับมาก็คือว่าสินค้าที่เราส่งไปเนี่ยอ่ามีคุณภาพที่ใกล้เคียงกับที่เขาสั่ง มาจากทางภาคกลาง
นอกจากพวงหรีดจากฟางข้าวและเปลือกข้าวโพด ชาวบ้านที่นี่ยังได้ออกไอเดีย ประดิษฐ์ดอกไม้ใช้ประดับตกแต่ง และโมบายที่สามารถเป็นของฝากของที่ระลึก สอดรับโมเดล สาม อาร์ ของกรมส่งเสริมการเกษตร ใน อาร์ ที่หนึ่ง Rehabit ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกพืชชนิดเดิมแบบไม่เผา โดยการแปรรูปเพิ่มมูลค่า เศษวัสดุทางการเกษตร ซึ่งเพิ่มมูลค่าจากการทำปุ๋ยหมักแล้วจำหน่ายได้ถึง สามสิบเจ็ด เท่า
นะครับพื้นที่ของเราประมาณล้านเกือบล้านไร่เนี่ยนะครับมีประมาณ หกแสน กว่าไร่ที่เราพยายามให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยใช้เศษวัสดุในเนี่ยถ้าคิดไปก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะพยายามปรับเปลี่ยนเพื่อให้เขาใช้เศษวัสดุเหล่านี้ให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้เกษตรกรกลับไปสู่วิถีเดิมที่ถ้าจะทำอะไรก็มีการเผานะครับซึ่งจากการประเมินดูในเบื้องต้นเนี่ยผมว่าเกษตรกรเนี่ยเขาก็มีความเข้าใจนะครับเพราะว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเกษตรกรเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ทันทีเราต้องดูอย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าเขามีรายได้นะครับแล้วก็เขาเขามีรายได้แล้วเขาสามารถที่จะทำได้อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่มันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา
เกษตรจังหวัดลำปางและเครือข่าย วาย เอส เอฟ เอ ดี เอ็ม ยังได้ผลักดันให้การรวมตัวในครั้งนี้ กลายเป็นวิสาหกิจชุมชน รองรับแรงงานผู้สูงวัยในพื้นที่ เพราะหากชุมชนมีรายได้ เกษตรกรก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การเผาในพื้นที่จะลดลงอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับในปีนี้ ที่จังหวัดลำปางได้ตั้งเป้าลดการเผาในพื้นที่เกษตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ลดได้แล้วเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนธนัทบัวงามถ่ายภาพ นันทิกากิจปาโล ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน